ปรึกษาท่านอยู่ตลอดเวลาเวลาทำงาน
แหมชื่นใจ
ยังเป็นที่พึ่งอยู่ยังเป็นที่พึ่งอยู่ครับผม
ครับ ครับหลวงพ่อครับถ้าบอกวัดปากบ่อเนี่ย ตามลำพังของวัดเนี่ยอายุวัดนี่เก่าแก่มากไหมครับ
ก็ถือว่าเก่าแก่อยู่ในต้นๆของกรุงเทพเลยทีเดียวเพราะว่า ถ้านับอายุของวัดณถึงตอนนี้ก็
ครับ
สองร้อยกับสองปีแล้วครับผม
โอ้โห
สองร้อยกับสองปี
สองร้อยกับสองปี
ครับผม ครบสองร้อยบริบูรณ์สมบูรณ์ก็เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ห้าสิบสี่ก็เพิ่มมาอีกสองปีนะครับก็ถือว่าสองร้อยกับสองปีก็ถือว่าเก่าแก่ยาวนาน
อืม ครับ
ใกล้เคียงกับอายุของกรุงเทพมหานครเราทีเดียว ของกรุงเทพมหานครเรารู้สึกว่าครบสองร้อยปีเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ ครับ
ก็ สองร้อยยี่สิบกว่าปีของกรุงเทพมหานครเรา
ครับแหมวันนี้ รายการปลื้มใจเหลือเกินที่หลวงพ่อได้ให้เกียรติมาในครั้งนี้นะครับ ตอนตอนนี้อยากจะถามหลวงพ่อในเรื่องของงาน งานที่เด่นๆตอนนี้เนี่ยที่ <coughs> เราจะต้องรีบนำเสนอคือเรื่องของการเผยแผ่ก่อน
ครับผม
การเผยแผ่ งานด้านการเผยแผ่ของหลวงพ่อเนี่ย <coughs> ทราบว่าปกตินั้นมีงานเก่าของอดีตท่านเจ้าวาดที่ท่านทำไว้อยู่แล้วก็คือเรื่องของศูนย์ฝึกอบรมใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
<coughs> เป็นมีที่มาที่ไปยังไงครับตรงนี้
คือ
การศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนวันอาทิตย์นะฮะ
ศูนย์อบรมเยาวชนเท่าที่ผมไปศึกษาประวัติที่ตั้งมานั้น
ครับ
ท่านเป็นตั้งเป็นยุคนั้นสมัยนั้น งานของพระศาสนาเราจะยังสังกัดอยู่ที่กรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
และก็ทางอธิบดีกรมการศาสนาก็มีนโยบายให้วัดนั้น ตั้งหน่วย สงเคราะห์พุทธมามกะผู้เยาว์ขึ้น
ครับ
เพื่อจะดูแลอบรมเยาวชน ลูกหลานเยาวชนลูกเด็กเล็กแดง
อืม
ในชุมชน เผอิญว่าในเขตสวนหลวงของเราในย่านนั้นเมื่อก่อนเป็นเขตพระโขนง ในย่านนั้นถิ่นนั้นบริเวณวัดปากบ่อแห่งนั้น
อ๋อ
จะเป็นชุมชนพี่น้องชาวมุสลิมจะเป็นส่วนมาก
ครับ
ของพุทธเราไม่มีบทบาท
น้อยมากเลยว่างั้นเถอะ
หลวง น้อยมากหลวงพ่อท่านก็เลยดำริว่าอยากจะตั้งหน่วยสงเคราะห์พุทธมามกะผู้เยาว์ขึ้น
ครับ
ท่านก็ไปเสนอที่กรมการศาสนาขอจัดตั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสองเป็นต้นมา
แล้ว พอพอพูดถึงตรงนี้ก็คือว่าระแวกแวดล้อม ของวัดปากบ่อในส่วนมากชุมชนย่านนั้นเนี่ยเดิมทีเดียวในเขตสวนหลวงเป็นชุมชนชาวมุสลิม
ใช่ครับพระวัดปากบ่อไม่มีที่บิณฑบาตนะครับเมื่อก่อน
เอ่อแล้ว เหรอฮะ
ครับหาบินหาที่บิณฑบาตไม่มีต้องบิณฑบาตที่ตลาดพระโขนงอะไรประมาณ
ครับ
เดินทางประมาณสักสามกิโลไปบิณฑบาต
ต้องเดินทางผ่านสวนหลวงนี่ไปก่อน
ไปนู้นทะลุออกมาทางตลาดพระโขนง
ไปทะลุไปทางพระโขนงจึงจะ
มีที่บิณฑบาตมีชุม
มีที่มีที่บิณฑบาต
มีชุมชนชาวพุทธอยู่ที่พระโขนง
อ๋อครับเพราะว่าตามธรรมเนียมเรื่องของความเชื่อตัวนี้พี่น้องมุสลิมเนี่ย เขาไม่อาจที่จะใส่บาตรได้
ครับ
ก็ต้องไปหาพี่น้องชาวพุทธ
ครับ
ซึ่งห่างไปจากวัดไปสามกิโล
ครับผม
แหมยังไงก็เป็นกำลังใจให้หลวงพ่อนะครับแล้วทราบว่าพี่น้องชาวมุสลิม ไม่ไม่ไม่ได้เบียดเบียนอะไรทางวัดเลย
ถ้าเป็นเขตสวนหลวงผมว่าอยู่กันอย่างเกื้อกูล
อยู่กันแบบพี่น้องเลย
อยู่กันอย่างพี่น้องจริงๆก็คือ
ครับ เกื้อกูลกันนะครับ
อยู่กันอย่างร่วมทุกข์ร่วมสุข
อ๋อร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน
เพราะเพราะเรามาอยู่ เรามาอยู่ตรงนั้นคือเป็นเฉลยศึกด้วยกัน เฉลยศึกส่วนหนึ่งมาจากเวียงจันทร์อย่างผมมาจากเวียงจันทร์บรรพบุรุษผมมาจากเวียงจันทร์
<laughs> ครับจาก <laughs> ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งมาจากเขมร
เออ
ส่วนหนึ่งมาแถวกลันตันแถว ปัตตานีอะไรเออมาทางนั้น
ปัตตานีเข้ามา อ๋อเรามาอาศัยอยู่แต่ก่อน
เสร็จแล้วก็เอามาไว้ เอามาไว้สองฝั่งคลอง
ครับ
คลองพระโขนงยาว
ครับ
ตะวันตะวันตกตะวันออกเสร็จแล้วแล้วก็ฝั่งเหนือก็ให้พี่น้องชาวมุสลิมอยู่ฝั่งใต้ก็ให้ชาวพุทธอยู่
อ่า
เสร็จแล้วมุสลิมก็สร้างมัสยิดตามแนวคลองฝั่ง
ครับตามแนวคลองพระโขนง
ฝั่งเหนือ
ฝั่งเหนือ
ฝั่งใต้ก็วัดก็สร้างวัดเรียงยาวขนานกัน
ครับ
เวลาสวดมนต์ก็สวดพร้อมๆกันอยู่นั้นน่ะ
อืม สวดพร้อมกัน
สวดพร้อมๆกันเสียงดังตีกันอยู่นั่นนะก็
<laughs>
มันจะเป็นวิธีที่คือคือเราเป็นผู้อุปเออเป็นเฉลยศึกด้วยกันก็มาอยู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันทุกวันนี้ก็ยัง
ครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ ครับ
ที่ว่า คุยกันรู้เรื่อง
ถือว่าคุยกันได้
คุยกันได้
ครับ
เวลาผมไปบิณฑบาตในชุมชนผมบิณฑบาตในชุมชนมุสลิมนะเพราะว่ามีชาวพุทธประปรายอยู่นิดหน่อยผมก็แทรกซองไปเอาเอาชาวพุทธผมไม่ได้
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
ผมไปโปรดชาวพุทธอยู่ในในชุมชนมุสลิม
<laughs> ครับผม
เวลาผมเดินผ่านไปถ้าฝนตกมุสลิมอ้าวหลวงพ่อวัดบอกว่า เดินตากฝนแล้วนะอารมณ์ไหมครับอะไรประมาณนั้น
นะครับอืมเอ๊ะ มีญาติโยมนะฮะเคยเล่าให้ให้ผมฟังว่าท่านอาจารย์ ท่านก็ต้องคิดสิว่างั้นนะ ว่าคนดีเนี่ย เอ่ออยู่ในทุกศาสนาก็มีคนดีว่างั้น
ครับ
คนไม่ดีอยู่ในทุกศาสนาก็มีคนไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะว่าอะไรกันแต่ละอย่างแล้วเรามาเหมารวมว่าคนกลุ่มนี้ดีกลุ่มนี้ไม่ดีเนี่ยใช้คำว่ากลุ่มนี้ไม่ได้
ครับไม่ได้
นะฮะอันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ฝากเป็นเสียงมาสะท้อนผมก็มานั่งคิดว่าเออก็จริงนะฮะ
ครับ
ชาวพุทธดีก็มีไอ้คนที่ไม่ดีก็มี
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุสลิมผมก็ไม่ผมว่าก็ไม่ได้ต่างกัน
ผมสังเกตดูอยู่ในวัดของผมนะ
ครับ
พวกติดยาเยอะเยอะ
อืมอืม
จนจนขโมยก็เยอะเยอะ
ครับเป็นไง
ขโมยของวัดไม่ใช่มุสลิมมีแต่พูดอะไรประมาณนั้น เพราะนั้นมุสลิมเขาเขาจะไม่นับถือเราเขาก็ไม่เบียดเบียนเราอะไรประมาณนี้นะ
ครับอ๋อก็ก็คือก็คือสรุปว่าชุมชนในละแวกนั้นไม่มีปัญหาต่อกัน
ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องศาสนา
ครับผม
เพราะว่าผมพูดอยู่ตลอดว่า
ครับ
เรื่องของศาสนาไม่ใช่เรื่องของการขัดแย้ง
ครับ
เป็นเรื่องของการจับมือกัน
ครับ
เพราะเรื่องของความดี
เรื่องของความดี
เรื่องของบุญเรื่องของความดี
คือถ้าคิดว่าดีแล้วต้องทำร่วมกันได้
ทำร่วมกันได้
ไม่ให้ขัดกัน
ครับ
ถ้าอันไหนขัดกันก็ขอกันได้
ครับ
คุยกันได้ นะครับอืม
แต่สำหรับผมผมมองหาเหลี่ยมที่มันดีที่จะเข้ากันให้มันได้
ครับ
เดินมาตรงนี้แปะมันติดเหลี่ยมก็เดินหาเหลี่ยมจนมันเข้ากันจนได้
ครับเพื่อที่จะพัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชนให้มันได้
นะครับ ครับเอาละครับตรงนี้ทราบว่าเดิมทีเดียวเป็นศูนย์อบรมเยาวชนวันอาทิตย์
ครับผม
นะแล้วหลวงพ่อมาสืบสานงานนี้ต่อก็คือ พัฒนา
ครับ
ให้โตยิ่งขึ้น
ผมมารับช่วงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ซึ่งผมมารับช่วงช่วงนั้นก็ถือว่า ชาวพุทธเราเริ่มมาอยู่หนาแน่นกันแถวตามชุมชนต่างๆผมก็
ครับ
ค่อนข้างจะทุ่มเทในช่วงนั้น
ครับ
คือผมยอมลงทุนที่จะ หารถว่าจ้างรถแถวๆนั้นไปรับเด็กตามชุมชน
ครับ ครับ
ให้มาอยู่ที่วัด บิณฑบาตก็ยากจากแต่ผมพยายามที่จะบิณฑบาตวันอาทิตย์บิณฑบาตให้ได้มากที่สุดเพื่อจะเพื่อจะมีอาหารเหลือสำหรับเลี้ยงเด็กตอนกลางวันด้วยอะไรประมาณนั้น
อืม อ๋อ
แต่ก็แต่
คือเลี้ยงเด็กเอาข้าวก้นบาตรนี่แหละ
เอาก็ก้นบาตรเพื่อจะให้เขาเขาสำนึกในบุญคุณพระพุทธศาสนาด้วยอะไรประมาณนั้นแต่ประชาชนก็
ครับ ครับ
ดี เขาเขาทราบว่าเราบิณฑบาตมาเลี้ยงเด็กด้วยโยมใส่บาตรเยอะเยอะ
อืม
หุงข้าวหม้อใหญ่ๆขันใหญ่ๆเทเขาใส่เต็มบาตรเลยเอาหลวงพ่อเอาไปเลี้ยงเด็กด้วยอะไรเอาไปเผื่อแผ่ลูกศิษย์ด้วยอะไรประมาณอย่างนั้น
ครับ อ๋อ ฟังแล้วชื่นใจเหลือเกิน แหมก็คือบิณฑบาตไปเยอะๆเนี่ย ยังมีคนรอทานที่จะจะให้เราช่วยเหลืออีกเยอะ
ครับ
อันนี้คือตอนแรกๆที่หลวงพ่อมาสานต่อ
ครับผม
แล้วปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าครับ
ปัจจุบันนี้ มันน่าใจหายนะครับ
เป็นยังไงครับ
สังคมมันเปลี่ยน สุดท้ายเราก็ตามสังคมไม่ทันอย่างที่ผมปรารภเบื้องต้นนั่นแหละ
ครับ
สังคมอะไรมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก เราตามสังคมไม่ทัน
ครับ
เราตามสังคมไม่ทัน ทุกสิ่งทุกอย่างในในเขตพระโขนงหรือในย่านอ่อนนุชที่มันเปลี่ยนไป
ครับ
ในช่วงที่ห้างซีคอนมันขึ้นนะท่าน
อืม
พอขึ้นปุ๊บโปรโมทใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่อันดับห้าของโลกอะไรบ้าง
ห้างสรรพสิน ห้างสรรพสินค้าเกิดขึ้นใน
อืม
ย่านชุมชนนั้น
นั่นย่านชุมชนนั้น
ครับ
โปรเขาโปรโมททุกรูปแบบ ลูกเล็กเด็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เข้าได้หมด
การโฆษณาของเขาการบริหารจัดการเขา
อืม การบริหารจัดการ
มันชวนให้เขาให้เด็กเหล่านี้
ครับ
ออกจากวัดเลยว่างั้นเถอะ
ครับโอ้เขาทิ้งวัดไม่เป็นท่าเลยสัตว์
ทิ้งวัดเลยเหรอครับ
เขาเขาไปเลยเขา
ต้องใช้คำว่าทิ้งวัดเข้าห้างเลย
ทิ้งวัดเลยเข้าห้างเลย
อืม
ช่วงนั้นพอดีเผอิญว่า
<laughs> ครับ
ในส่วนการบริหารจัดการของเรา
ครับพ่อ
ก็ต้องยอมรับยอมรับอย่างหนึ่งว่าสังคมเราบางทีเราปรับกลยุทธ์ไม่ทัน
ครับ
เมื่อก่อนสังคมของวัดปากบ่อมันอยู่ทุ่งนา
อืม
ชาวพุทธมีน้อยกิจนิมนต์เกือบจะไม่มีบิณฑบาตก็ลำบากกิจนิมนต์ไม่ต้องพูดถึงเกือบจะไม่มี
ครับ
พอมาถึงจุดหนึ่งที่ชุมชนมาขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ญาติโยมชาวพุทธมากขึ้นมากขึ้น บิณฑบาตก็ง่ายขึ้นกิจนิมนต์ก็เยอะขึ้น บางที
อืม
อันนั้นก็ไม่ไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์พระนะ
ครับ
บางทีเราก็ทิ้งงานศาสนาไปไปงานบริการประชาชนมากไปน้อยหนึ่ง
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้งานเผยแผ่ของเรานั้น หย่อนประสิทธิภาพลง
อืม
แทนที่เราจะอยู่กับเด็กเราก็ทิ้งเด็กให้อยู่วัดแล้วก็
ครับ
ไปกิจนิมนต์กลับมาปรากฏว่าเด็กมันไปเที่ยวซีคอนหมดแล้ว
ไปกิจนิมนต์ อ๋อ
มันก็เลยเกิดปัญหา
เกิดปัญหา
เกิดปัญหาที่ผมมานั่งทบทวนเอถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้ เราคงไปไม่ได้
ครับ
เราต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่แล้ว
เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่เลย
เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่
ครับ
คิดมองหาช่องทาง ช่องทางของผมที่จะเชื่อมโยงเอาเด็กเข้ามาวัดได้เหมือนเดิม
ครับพ่อครับ
ผมตัดสินใจผมตั้งโรงเรียนนะ
อ๋อตั้ง
ตั้งโรงเรียนนะเอาคราวนี้มึงหนีไม่ได้แน่ๆคิดในใจนะเพราะว่าไม่เป็นภาคบังคับไม่เป็นนะภาคบังคับ
ครับ ก็เลยว่าเดิมเดิมทีเดียวเนี่ยนะฮะเปิดเป็นศูนย์อบรมเยาวชนวันอาทิตย์นี่นะฮะมาแพ้ทางความบันเทิงของห้างสรรพสินค้าที่เกิดขึ้นใหม่ๆ
ครับ ครับ
แต่หลวงพ่อก็มาคิดดูแล้วว่าต้องหาทางที่ให้เด็กเข้าวัดให้ได้
ครับ
จึงกับพัฒนามาสู่การศึกษาสงเคราะห์ซึ่งเราจะคุยกันในโอกาสต่อไป
ครับ
นะครับเอามาคุยงานต่อว่าแล้วในส่วนของการที่นำคนเข้ามาจากการเผยแผ่เนี่ย มีการจัดบวชพระบวชเณรประจำปีไหมครับ
โอ้นั่นคือ ทำคู่ขนานกันเลย
เป็นหัวใจหลักเลย
พอเปิดพุทธ พอเปิดพุทธศาสนาขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
มันจะมีลักษณะพิเศษนะท่านหนึ่งพุทธศาสนาวันอาทิตย์
ครับ
คือมักจะเด็กผู้หญิงมีเด็กผู้หญิงมาเรียนเด็กผู้ชายไม่ค่อยสนใจ
อืม
เสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อท่านก็มามาตระหนักที่มันตั้งขึ้นมา
ครับ
ท่านก็เลยจัดงานคู่ขนานคือบรรพชา
บรรพชา
สามเณรภาคฤดูร้อนควบคู่กันไปด้วย
อ๋อก็คือ
ทำคู่กัน
จัดโครงการนี้ตีคู่ขึ้นมาเลย
ครับตีคู่ขึ้นมา
บวชเณรภาคฤดูร้อน
ครับ อันนั้นผมก็มารับช่วงเมื่อปี
ครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหมือนเดิมทั้งทั้งสองโครงการผมมาผมมารับช่วงกับหลวงพ่อผมมาช่วยแบ่งเบาภาระท่านในช่วงนั้น
เออ ครับ ครับช่วยช่วยทำงานช่วยกับท่านนะครับ
ครับผมมาดูแล้วเด็กน้อยน้อยมันหาหาเด็กที่จะมาบวชไม่มี
ครับ
เบื้องต้นผมรับสมัครผมขึ้นไปรับสมัครห้าสิบคน
ครับ
เขาก็มาสมัครอยู่ประมาณสักยี่สิบคน
อืม
ประมาณอย่างนั้นผมว่าอีถ้าเราทำงานอยู่อย่างนี้มันก็คงจะไปไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าสร้างภาพ
อืม
อันบางที
ครับ
การสร้างภาพมันก็มันก็จำเป็นสำหรับการทำงานของพวกเราเหมือนกันเนาะ
มัน ผมผมต้องใช้คำว่าเป็นกุศโลบายกันแล้วกัน
ครับครับ
เป็นอุบายที่ก่อให้เกิดความดี
ครับ ครับ
ฮะ
เด็กในกรุงเทพมียี่สิบ
ครับ
ผมไปเอาเด็กต่างจังหวัดแถวบ้านผมทางอีสาน
ฮะ
เพราะว่าเขาอยู่ว่างๆ
ครับ
ผมลงทุนไป บรรทุกรถมาเลยสามสิบมาบวกกันก็ได้ห้าสิบ
ลงทุน เสียค่ารถ
เสียค่ารถ
ไปเอาเด็กจากต่างจังหวัดทางภาคอีสานมา
มาเอามาบวช
เพื่อจะมาเข้าร่วมโครงการเพื่อให้มันได้ครบตามจำนวน
ครับ
ที่เราวางไว้
ครับ
อันนี้ยุคแรกๆเป็นอย่างนี้เลย
ครับเป็นอย่างนั้น
โอ้โหนี่ลำบากมากนะครับเนี่ย
ก็ก็ก็ค่อนข้างจะ ถ้าใจไม่รักใจไม่ชอบใจไม่สู้มันก็ทำไม่ได้นั่นแหละ
ครับ หลวงพ่อครับกว่าที่จะเอาลูกเข้ามาเลือดในอกเขาเนี่ยนะ
ครับ
เนื้อในอกก้อนเลือดในอก กว่าที่จะให้ลูกมาบวชเนี่ยไม่ง่ายนะครับ อันนี้ให้มาแล้วเนี่ย ยังต้อง ภาระนี่เรายังต้องมาแบกต่ออีก
ครับ ในช่วง
โอ้โห
ในช่วงบรรพชาสามเณรเกือบไม่ต้องนอนนะท่าน
เกือบไม่ต้องนอนกันเลย
เกือบไม่ต้องนอนดูดูเขา
ต้องมาหัดหัดคือพูดตรงๆว่าหัดเลี้ยงลูก
ครับ
เลี้ยง เลี้ยงลูกของโยม
เรื่องลูกของโยมเราเราไม่มีลูกเราเราเราไม่รู้ว่าพฤติกรรมของเด็กเป็นไงเรามาเรียนรู้พฤติกรรมของเด็กมากินมานอนมาคุกคีเขาจนเรารู้
ครับ
พฤติกรรมเขาเขาต้องการไงเขาชอบยังไงเขาเป็นยังไงจุดอ่อนจุดอะไรเขาดูตรงไหนเราต้องมาเรียนรู้พฤติกรรมเขา
ครับ แหมคนโบราณท่านบอกว่า พระในอุปมาอย่างหนึ่งเวลาเวลาจะจะจะเลี้ยงคนเนี่ยเวลาคนมันดื้อเนี่ยเห็นคนโบราณท่านบอกนะครับว่า ต้องคิดที่จะเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมถึงขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
คือว่าจะต้องเอามาขัดเกลาเอา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับเอาละครับหลวงพ่อครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงที่สองอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานอีกต่างๆเดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่ของรายการบอกข่าวเล่าธรรมเดี๋ยวมาพบกันในช่วงที่สองต่อไป
ครับผม ครับ
เรามาพบกันในช่วงที่สองของรายการบอกข่าวเล่าธรรมนะฮะในวันนี้ พระวิทยากรรับเชิญในวันนี้ท่านพระอาจารย์พระครูวรวรกิจจาธรนะฮะท่านเจ้าวาดวัดปากบ่อเจ้าคณะแขวงสวนหลวงกรุงเทพมหานครซึ่งในขณะนี้ ท่านกำลังสนทนาอยู่ในเรื่องของงานที่ท่านได้สืบทอดมา ท่านพระอาจารย์ครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับพ่อครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่กำลังพูดถึงเรื่องว่า งานที่สืบเนื่องจากศูนย์อบรมเยาวชนก็คือการบวชพระบวชเณร
ครับผม
ทราบว่าปีหนึ่งหลวงพ่อจัดกี่ครั้งฮะ
บรรพชาสามเณร
ภาคฤดูร้อนเออ
ตอนแรกก็จัดรอบเดียวคือเดือนเมษา
อ๋อก็คือภาคฤดูร้อนอย่างเดียว
ภาคฤดูร้อนได้ไปไปมามาเด็กเยอะขึ้น
เด็กเพิ่มขึ้น
พอมาถึงณตอนนี้คือ เด็กเกิน
เด็กเกิน
เรา เรารับสมัครหนึ่งร้อยเข้ามาสองร้อย
<laughs> ครับ
เรารับสมัครร้อยห้าสิบก็เข้ามาสองร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้น
โอ้สาธุเลยครับ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะรองรับได้สถานที่เราจำกัด
ครับ
สุดท้ายผมก็เลยใช้วิธีการหารสอง
หารสองเลย
ช่วงหนึ่งเอาจากช่วงเดือนกลางเดือนมีนา
ครับ ครับผม
มาถึงต้นเดือนเมษา
ครับ
รอบที่สองก็จากเดือนเมษาไปถึงต้นเดือนเมษาถึงไปปลายเดือนเมษา
ครับ ฮะ
ส่วนรอบที่